หวานแบบตลาดไม่ไหว เสียดายจังเลย มีทุกอย่างยกเว้นน้ำเปล่า
ใครแล้ว ใครแล้วแม่แก้วแม่แก้วไหน
เดินไปแล้ว
แม่แก้ว ไป
ปีเตอร์แพน
ใครนะ โอ้ยพ่อยอดพ่อยอดเข้าไปแล้ว
แก้วไปไหนแล้ว
ไม่ใช่แพทมันว่าเราเบลล่าไม่เห็นเรียกเลยบอกเราเรียกเนาะบุ๋ม เราเสียงดังด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีเก๊ เก๊หล่อจังเลยอ่ะ พี่เบลอยู่ไหนอ่ะโอ้ยล่ม
กาแฟกับชาเย็นอะไร
ล่มมันเนี่ย เราเรียกได้ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
พี่เบลพี่เบล พี่เบล พี่เบล พี่เบล
สวยไหม
ไปบวงสรวงแล้วไปบวงสรวง
พี่เบลสวยจังเลย ดูนะลูก
เบลบ๊ายบาย
เบลสวยมาก
ขอบคุณนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ กล้องก็ร้อน
แล้วมันก็จะเช้า
โทษนะจ๊ะ พี่จ๋า
เขาใช้ชอบถ่าย
รู้สึกว่า หนองแข็งใจสุดเลย
ล็อกมันจะล็อก
สวย
พี่เบล
จะเงียบทำไมล่ะ พี่เอิงพี่เอิง ไปพี่เอิงอยู่นู่นนะไปถ่ายรูปด้วยกันดิ
อันนี้ยังไม่ใช่ของพี่เบล ของพี่เบลอยู่ตรงนู้น
เบลต้องเบลตรงนู้น
ของพี่เบลอยู่นู่น เดี๋ยวได้ตรงนู้น
ของพี่น้อง
ของพี่น้อง
พี่เบล
พี่เบลอะพี่เบลมาถึงจังหวะ
เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นนะพี่เบล
การแสดงคือแบบดูแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้แล้วด้วยพอบวกกับตัวละคร ทำให้แบบเรา เลยแบบในหล